ตัวนี้นะคะจะเป็นแผ่นคลัตช์นะคะ แผ่นคลัตช์ของไดฮัทสุมิล่านะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาวัดนะคะ หน้ากว้าง หกนิ้วครึ่งนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง แล้วก็เฟืองนะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ่า สิบแปด ฟันนะคะ ส่วนของฟันเฟือง สิบแปด ฟัน หก นิ้วครึ่งค่ะ ไดฮัทสุหน้าแคบนะคะ ไดฮัทสุมิล่า